นี่แหละค่ะทุกคน อันนี้นภาก็มาถึงป่าแล้วเนาะ สมุน สมุน อันนี้สุนัขจร <laughs> นี่ค่ะ นภาก็ได้มาถึงป่าแล้วจ้ะ นี่คือที่แบบหม่องเป็นแปลนนี่นะคะ ทุกคน ที่นภามาโคเลโคเลเอาใบไม้ เบิ่งเด้อจ้ะ เป็นเถาวัลย์จ้ะ หม่องนี้ละเห็ดปวกออกดีดีเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายุงก็หลายหลาย เห็นบ่ นภามาอันนี้ไว้จ้ะ อุปกรณ์นภาก็บ่มีหยังหลายจ้ะ มีอันแนวนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อันแนวนี้เพื่อจะมาตัดเครือเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อันนี้จ้ะ ภาษาไทยก็เอิ้นอีหยังบ่ แต่ว่าอยู่บ้านนภาเอิ้นหม่องกี ดูสิค่ะพี่น้อง นี่จังซี่เด้อค่ะ นภามาเอาเนี่ยก็ใส่รถอันนี้ตั้งเคิ่งตั้งเคิ่งเมือซะเด้จ้ะ เนี่ยมื้อนั้นมาเคลียร์ไว้เนาะจ้ะเนาะ มาเคลียร์ไว้ อันถ่าลุงเพิ่นเอาอันนั้น นี่บ่เทื่อนี่เฮากะไปสับๆลงเข่งเลยจ้ะ ดีดีค่ะพี่น้อง นี่แหละนภา สูตรปลูกต้นไม้ให้ต้นใหญ่ออกหน่อหลาย คือสูตรนี้แหละค่ะ สูตรนี้เลยค่ะ ที่นภาใส่มาจ้ะ นภาปลูกต้นไม้มาในปีกว่าแล้วค่ะ สูตรนี้ทั้งนั้นเลยจ้ะ จั่งว่าต้นไม้มันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่นภาสิ อันนี้จักแม่นอีหยังนี่พี่น้อง อันเจ้านภา อันนภานั่นว่าอันมันขี้กระเดือนเนาะจ้ะ แบบว่าขวยขี้กระเดือนเนาะจ้ะเนาะ นี่แม่นเบิดเด้อจ้ะ นี่ นภาก็มาโคเล่โคเล่เอา เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ นี่เนาะ คล้ายๆ นี่เบิ่งจ้ะ นี่ดีขนาดเด้อจ้ะนี่พี่น้อง นี่หลายหลายนี่ นี่จังซี่แหละจ้ะ นี่เลยปุ๋ยชั้นเลิศเลยจ้ะ นี่เห็นบ่ค่ะ เขาโลกขี้เหร่จังซี่น่ะนะ มาเทื่อเฮาเคลียร์ใส่บงกีเนาะจ้ะเนาะ ก็ไปฮอนๆจักหน่อย นี่นภาก็เอาแต่จังซี่ไป นี่แหละค่ะ สูตรเฉพาะตัว งามคักค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเอาใส่รถเข็นนี่ไปเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิไปปลูกใส่เข่งเนาะจ้ะ นี่เลย แต่ว่าอันในถังนะนภาก็ได้เตรียมไว้แล้วจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้นภาสิเอาตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ สิได้เอาขี้ดินนำเนาะจ้ะ ไปะ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนพี่น้อง โอเคจ้า หลังจากเฮาอันไปอันเอาดินมาแล้ว เอาอันใบไม้มาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยบุญภาก็ไปเข็นเป็นเข่งเป็นเข่งมาแล้วหั่น ยุงหลายหลายพี่น้อง มันค่ำแล้วเนาะจ้ะ นู้นตะเว็นกำลังจะตกดินเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ยามมื้อแลงจ้ะ ตะเว็นกำลังสิตกดินเนาะจ้ะเนาะ อันนี้กะนภาก็สิเตรียมกระสอบ ล็อตนี้นภาสิใส่กระสอบเด้อจ้ะทุกคน เอากระสอบลงไปในเข่งเนาะจ้ะเนาะ อันนภาหาซื้อกะละมังบ่ได้จ้ะ กะละมังที่ซุบกึบลงไปหั่นบ่ได้จ้ะ นภาก็เลยสิเปลี่ยนแผนเด้อจ้ะพี่น้อง นภาก็สิอันมาผ่าเนาะค่ะ มาตัดกระสอบจ้ะ ตัดกระสอบแล้วๆ เฮาก็สิเอาอันใบไม้ลงเนาะจ้ะเนาะ เอาใบไม้ลงแล้วเฮาก็สิเอาปุ๋ยคอกลงจ้ะ แล้วก็สิเอาดินลงจ้ะเนาะ เอาดินลงจ้ะ สลับกันไป ใบไม้ ปุ๋ยคอก ดินอยู่จั่งซี้เนาะจ้ะ นภาก็สิสลับกันไป กะการผสมกะ ดินสิ 3 กะละมังเด้อจ้ะเด้อ ดิน 3 กะละมัง ใบไม้นี่ก็สิ 2 กะละมังเนาะจ้ะเนาะ ปุ๋ยคอกก็สิ 1 กะละมังเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้เองจ้ะ นภาปลูกต้นไม้เนาะจ้ะ ที่นภาปลูกมาก็ต้นคือเห็นนั่นแหละจ้ะ ใหญ่ๆ เติบอยู่เนาะจ้ะเนาะ โอเค เฮามาตัดกระสอบก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวนภามาตัดกระสอบก่อนเด้อ เดี๋ยวเฮาก็มาผ่ากระสอบเนาะจ้ะเนาะ กระสอบเฮาก็สิเป็นลักษณะจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง นภาก็สิตัดดากมันออก <laughs> ตัดดากเลยนะ ตัดตูดมันออกเนาะค่ะพี่น้อง ตัดตูดจังซี่เนาะจ้ะ วันนี้เฮาก็มาผ่ากลางเลยจ้ะ ผ่าข้างๆ เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ผ่าเลยจ้ะ ผ่าให้เป็นแผ่นเนาะจ้ะเนาะ ผ่าอัน เดี๋ยวว่าคือออกให้เพิ่นเป็นแผ่นเนาะจ้ะเนาะ ว้าย จังซี่นะจ๊ะพี่น้อง เฮาก็ได้สิจังซี่ เราก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็เอาลงเลย ลงนี่เลยจ้ะทุกคน นี่เลย นี่เลย ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ พอลงแล้ว ลงแล้วเฮาก็สิเอาดินมาใส่นี่เด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิเอาดินมาใส่นี่นี่เลยเนาะจ้ะเนาะ ดินมาใส่เลย นี่เลย ถุงมือก็บ่ได้ใส่พี่น้อง <laughs> ถุงมือก็บ่ได้ใส่ อย่าโฟกัสมือเด้อ อันนั้น <laughs> โอ๊ย โอ๊ย หนามปักแล้วพี่น้องเอ้ย มีหนามพร้อมเด้อจ้ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ถุงมือก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ก็สิเอาลงนี่เลย นี่เลย เอาใบไม้ฮองทั้งลุ่มนะจ๊ะเนาะ นี่เลยก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ อันดินจังซี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ ดินดีดีค่ะเบิ่งเถอะ นภาว่าแม่นอันอิหยังเกาะ อันไส้เดือน มูลไส้เดือนเนาะจ้ะเนาะ นภาคิดเองเด้นี่ จินตนาการไปเอง เพราะว่ามันงามหลายเด้อจ้ะ เอามาใส่จังซี่ ถ้าบ้านไผมีต้นไม้ ย่างไปเบิ่งเด้อจ้ะว่าเป็นแนวนี้บ่ ถ้าเป็นแนวนี้เลยรีบเอาเลยจ้ะ นี่เลย ใส่ลงไป ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ากระบะนี่นี่ อันนภาเคยตวงเบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ เต็มนี่ เต็มกระบะนี่กะอันประมาณ 2 กะละมังเนาะจ้ะ 2 กะละมัง เกือบ 3 กะละมังเนาะจ้ะ ใบไม้เฮาใส่หลายก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะ ใส่หลายก็บ่เป็นหยังจ้ะ ประมาณนี้เลย นี่ก็คือปุ๋ยคอก นี่เลย ปุ๋ยคอกของเรา อันนี้มานี่ก่อน นี่เลย ปุ๋ยคอกก็บ่ได้แช่เด้อค่ะพี่น้อง ปุ๋ยคอกประมาณจั่งซี้นะจ๊ะ ปุ๋ยคอกจ้ะ นี่เลย ใส่ลงไป นี่เลย
นภาก็สิวนๆ ใส่ไปจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ใส่ไปเรื่อยๆ จนว่าใบไม้เต็มเข่งพู้นละจ้ะเนาะ เฮาก็สิใส่อันปุ๋ยคอกแหน่จ้ะ ปุ๋ยคอกสลับกับใบไม้เนาะจ้ะเนาะ บุญนภาก็สิใส่วนไปวนไปสลับปุ๋ยคอกใบไม้ ปุ๋ยคอกใบไม้ ปุ๋ยคอกใบไม้จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ก็สิใส่สลับเปลี่ยนกันไปจ้ะ บางเทื่อนั้นอันเฮาใส่เต็มเข่งเลยจ้ะ นภาก็สิขนใส่เต็มเข่งเลยเนาะจ้ะเนาะ ปุ๋ยคอกใบไม้ ปุ๋ยคอกใบไม้จั่งซี้แหละจ้ะ เฮาก็สลับไปเรื่อยๆ ตามจริงแล้วนั่นคืออัน ลองแบบว่าอันเฮาก็จกๆ ลงไปเนาะจ้ะเนาะ กะเอา กะเอา กะว่าอันเคิ่งอันเลยปากสอบมาจักหน่อยเด้อจ้ะ ปุ๋ยคอกจ้ะ นภาเฮ็ดจนชำนาญแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยบ่ต้องใช้การตวงค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ดินเด้อจ้ะนะ ทางลุ่มจ้ะ นภาก็สิใส่สับๆ ไปเรื่อยๆ จ้ะ ดินกับใบไม้สิมานำกันเนาะจ้ะ นภาก็สิหอบปุ๋ยคอกใส่ประมาณ 2 กำ สองหอบจั่งซี้เนาะจ้ะ สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิหอบสองหอบจั่งซี้เนาะจ้ะ สลับไปเรื่อยๆ จ้ะ ก็สิบัดนี้ก็คนเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็หาไม้มาคนๆ โคเลโคเลให้ทั่วเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ ก็สิประมาณจั่งซี้จ้ะ ถ้าอันมีเสียมเนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮานี่ใช้เสียมง่ายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ใช้เสียมคนๆ โคเลโคเลจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ คนให้ทั่ว นภาก็สิสับๆๆ ไปเรื่อยๆ ล่ะค่ะ จั่งซี้นี่ คนขึ้นคนลงเนาะจ้ะเนาะ ตามจริงแล้วก็อัน คือว่าเฮาอยากให้ใบไม้เพิ่นมุ่นเนาะจ้ะ ก็สิเทิงอันปุ๋ยคอกแหน่ ใบไม้แหน่ ดินแหน่เนาะจ้ะเนาะ ก็สิประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะ จ้ะ เห็นบ่คะ ก็สิละเอียดยิบเลย
ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย หลังจากที่อันนภาผสมแล้วเนาะจ้ะ ก็คือตามนี้เลยจ้ะ สูตรต้นไม้ต้นใหญ่หน่อเยอะ <laughs> ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ต้นใหญ่อุดมสมบูรณ์หน่อเยอะเนาะจ้ะเนาะ นี่บุญนภาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ บาดเทื่อนี้เฮาก็อันเอาดินลง เอาใบไม้ลง เอาขี้งัวลง ใบไม้ลง ขี้งัวลง จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ บุญนภาก็สลับสับเปลี่ยนกันไป หลังจากที่เฮาอันเอาลงเต็มเข่งแล้ว เฮาก็มาสับเด้อจ้ะนี่ นี่ เห็นบ่จ้ะ นภาก็เอาอันนี่ อันนี้เด้อจ้ะ ปลายไม้ไผ่ ถ้าผู้ใดมีเสียมก็เสียมก็ได้เด้อจ้ะ ก็เฮาก็สับสับสับไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ สับจนกะว่าแบบว่าเฮาก็คิดว่า เออ ผสมแล้วเนาะ ปุ๋ยคอกกับใบไม้เพิ่นทั่วแล้วเนาะจ้ะเนาะ นภาก็สิไปเอาน้ำมาหด เห็นบ่จ้ะ เพิ่นยุบลง เห็นบ่ เพิ่นยุบลง ซึ่งใบไม้ที่อันนภาได้มานี่ก็เพิ่นก็ มีมูลไส้เดือนพร้อมเด้อจ้ะ นภาคิดเองเด้อ จักแม่นหรือบ่แม่นจ้ะ แต่ว่าเป็นดินเป็นก้อนๆ นภาคิดว่าเป็นมูลไส้เดือนแน่ๆ เลยเนาะ เวลาเฮามาใส่ต้นไม้งามๆ พี่น้องเนาะ ถ้าบ้านไผอยู่ใกล้ๆ ป่า ไปสังเกตลาดเลาเบิ่งแหน่เด้อจ้ะ ใต้ต้นไม้นะ มีบ่จ้ะ มีใบไม้แบบจั่งซี้บ่เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ไปขุดมาเลย โอ้ย ไอ้ใบอิหยังเกาะ ใบ <laughs> กกซำสานั่นนะ ใบก้ามปูนะ บ่ได้กินเงินบุญนภาดอกจ้ะ <laughs> นี่แหละค่ะ เฮาก็เป็นการประหยัดไปนำเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ขายต้นไม้ก็บ่แม่นว่าสิได้ต้นละหลายบาทเด้ล่ะจ้ะเนาะ กะต้นได้ขายได้ ขายบ่ได้แน่ก็ปะปนกันไป ถ้าเฮาเซฟต้นทุนได้ก็ถือว่าดีเนาะจ้ะเนาะ ประหยัดไปนำจ้ะ เป็นการประหยัดไปในโตนำจ้ะ ไปพี่น้องไปเอาน้ำมาหดนำกันจ้ะ มันสิค่ำเนาะจ้ะเนาะ เอา คือมืดลงมืดลงเลยพี่น้อง เห็นอยู่บ่ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เห็นอยู่บ่จ้ะ เห็นบุญนภาอยู่บ่จ้ะพี่น้อง อิหยังคือมืดไวแท้เนาะ โอ้ย เฮ็ดอิหยังนำก็บ่ทันเนาะจ้ะเนาะ มืดแล้ว มืดแล้ว นภาก็ไปเอาน้ำมาหดเนาะจ้ะเนาะ น้ำมาหดก็สิโคเล่โคเล่หม่องกลางนี่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิตั้งหม่องกลางนี่เนาะจ้ะเนาะ โคเล่โคเล่ให้เป็นมงเป็นมงจังซี้เนาะจ้ะเนาะ โคเล่ให้เพิ่นเป็นอันนั้น เฮาก็จัดระเบียบสังคนกระสอบนำเด้อจ้ะ บ่ให้ปากกระสอบเพิ่นแล่นลงเนาะจ้ะเนาะ มานี่เลย ประมาณนี้เลย โคเลโคเล ประมาณจังซี้เนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง โอ้ย คือมืดเร็วแท้เนาะ อันนี้นภาก็สิไปยกอันนี้มาใส่เด้อจ้ะ บัดเทื่อนี้นภาก็สิไปยกอันนี้มาใส่ อึ๊บ โอ้ย ไหว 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 เฮ็ดจั่งใดล่ะคะ คือสิได้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง โอ้ย สิสอนขั้นตอนกะ คือมืดเร็วแท้พี่น้อง <laughs> อยู่เป็นหมู่กันเลยเด้อจ้ะ โอ้ย คือมืดคักแท้เนาะ บัดเทื่อนี้เนาะ โอ้ย นี่ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ จึ๊บ จึ๊บ นี่ จึ๊บ นี่ เอ้า หักเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ได้บ่ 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 นี่เลย จึ๊บ นี่ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปหาไม้มามัดกันพี่น้อง นี่สิเอาตัวนี้บ่มัด เลย เหี่ยสะเหี่ยสายลงจ้ะพี่น้อง โอ้ย ยุงก็หลายหลายเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย อ้าว เออ แจ้งจังซี่ได้ไหมล่ะเนาะ อันไฟดีออนติดอัตโนมัติเด้อจ้ะ ตั้งอัตโนมัติไว้ ไม้ค้ำ ไม้ค้ำนี่ก็พ่อใหญ่เด้อจ้ะ เฮ็ดให้นี่ เอามาแต่อุบลเลยเด้อจ้ะ นี่เลย นี่เลย ตอนเฮาค้ำเฮาก็ต้องเบิ่งเด้อจ้ะว่าอันฮากเพิ่นอยู่ไสเนาะ โอ๊ย บอกแล้วว่าต้องเบิ่งว่าซั่น บ่มันฮากขาดแล้วบ่พี่น้อง ดังป๊อดโลดแหม นี่เลย นี่เลย นี่ ประมาณจังซี่เด้อจ้ะ มัดไว้จ้ะ มัดไว้ ประมาณจั่งซี้เลยจ้ะพี่น้อง ค่ำมืดแล้ว ค่ำมืดแล้ว จริงเราต้องเอาขึ้นนี้ได้ไหมอะ โอ้ย แต่มันค่ำเร็วเด้อค่ะพี่น้องท่าน
จ้า หลังจากอันเฮามัดแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ มัดแล้วเรียบร้อย เพราะว่าให้เพิ่นอันเก็บทรงให้อยู่เนาะจ้ะ บ่อยากให้ล้มไปล้มมาเนาะค่ะพี่น้อง เทื่อแบบว่าลมมาเฮ็ดหยังซี้เนาะ เฮาก็บ่อยากให้ใบเพิ่นหักเนาะจ้ะ นภาก็ได้แล่นอันเอารถเต็งเข่งเต็งเข่งไปเอาใบไม้ม้วนเหลือมาเด้จ้ะพี่น้อง เอามาปกหน้าอีกจ้ะ เอามาปกทางเทิงอีกเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาต้องปกไปอีกจ้ะ ไปเอาอัน ไปเคลียร์โคเล่โคเล่ มูลไส้เดือนหม่องเก่าพู้นละจ้ะ จักแม่นมูลไส้เดือนหรือว่าขี้ดินอีหยังบุ แต่ว่ามันงามเนาะจ้ะเนาะ นภาก็เอามาปกทางหน้าจ้ะ ปกทางเทิงเพิ่นไว้เนาะ แล้วก็จัดระเบียบสังคมจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ให้เรียบร้อยก่อน
เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เหตุการณ์ผ่านไปมืดตื้อๆเลย <laughs> โอ้ย บ่เห็นฮอดลวดลายเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นนภาสิถ่ายรูปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ สมบูรณ์ก็มืดตื้อๆ อันนี้บ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นนภาสิเฮ็ดอีกต้นหนึ่งให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อีกต้นนั่นน่ะจ้ะ กะอันนภาก็สิเฮ็ดประมาณเดียวกันนี่ล่ะจ้ะเนาะ กันนภาก็สิไปเอาอันขี้ดินอยู่พู้นมาอีกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นปลูกอีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นภาก็สิปลูกเป็นแถวไปนี่ล่ะจ้ะ ประมาณ 10 เข่งเนาะจ้ะเนาะ ประมาณไปนี่ล่ะจ้ะ นภาสิขยายพันธุ์เนาะจ้ะ เพราะว่าต้นเพิ่นใหญ่แล้ว ต้นเพิ่นใหญ่ ออกหน่อแล้วจ้ะ แต่ว่านภาบ่ประทับใจเนาะจ้ะเนาะ ปลูกใส่กะละมัง นภาว่ามันจั่งใดบุ เฮาบ่ชินน่ะนะจ้ะ นภาก็เลยว่าสิปลูกใส่เข่งเนาะค่ะ แล้วก็ย้ายง่ายพร้อม นภาเฮ็ดคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ ปีเก่าก็เฮ็ดคนเดียว ปีใหม่ก็เฮ็ดคนเดียวจ้ะ ปีหน้าก็คนเดียวคือเก่าจ้า <laughs> เนาะ โอเคจ้ะ สำหรับมื้อนี้กะ บุญนภากะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ มื้อนี้กะผิดพลาด บ่ถูกต้องประการใด มืดสนิท คือว่าบ่ได้สมบูรณ์เลยจ้ะ กะบ่ได้ประทับใจเฮ็ดมื้อนี้จ้ะ บ่ได้ประทับใจเลยจ้ะ เพราะว่ามันบ่ละเอียดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นนภาสิเฮ็ดใหม่เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็มืดตื้อๆแล้วจ้ะ กราบขอบพระคุณเด้อจ้ะเด้อ สำหรับอันท่านผู้ชมผู้เพิ่นเบิ่งจบ <laughs> อันผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่ง ผู้เพิ่นหลุดหลงเข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อ้ายผู้ลางคนว่า โอ้ย อีนายนี่มาแล้ว รูดปืดโลด รูดปืด รูดปืด อ้าย อ้ายอย่าฟ้าวรูดปืด รูดปืดเลยเด้ แวะเบิ่งนภาซะก่อนแหน่เด้อ <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า